ตอนนี้คุณกำลังฟัง SPACEBAR by GISTDA เรื่องราวจากอวกาศจะไม่เป็นเรื่องไกลตัวอีกต่อไปครับ เรื่องราววันนี้ค่อนข้างน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เป็นเรื่องราวของ Space อย่างแท้จริงเลยครับ กับในตอนที่ว่าการเดินทางของดาวเทียมสู่อวกาศเต็มไปด้วยอันตราย จะมีใครรู้บ้างครับว่า ดาวเทียมที่ถูกส่งไปอวกาศนั้น รอบตัวเต็มไปด้วยสิ่งที่มีอันตรายเป็นอย่างยิ่ง นับตั้งแต่วินาทีที่ศูนย์นะคะที่จรวดลำเลียงมีการจุดระเบิดเชื้อเพลิง เพื่อทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้า ไปจนถึงกระทั่งการแยกตัวของดาวเทียมออกจากจรวดขนส่ง ตัวจรวดของดาวเทียมเองนะครับ ก็จะต้องเผชิญกับแรงลมปะทะ แรงสั่นสะเทือนมหาศาลขณะแหวกกำแพงเสียง แรงสั่นสะเทือนจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงของเครื่องยนต์จรวด แรงเค้นจากความเร่ง หรือแม้แต่แรงระเบิด จากการแยกตัวของท่อนจรวดก็ตามนะครับ เมื่อเชื้อเพลิงถูกเผาไหม้ไปจนหมดแล้ว ซึ่งแรงทั้งหมดนี้จะถูกส่งผ่านไปยังดาวเทียมที่ติดตั้งอยู่ภายในส่วนหัวจรวดนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าระยะเวลาเพียงไม่กี่นาทีที่มีการโคจรขึ้นสู่วงโคจรนั่นเองครับ แต่นับเป็นช่วงเวลาที่มีการลุ้นระทึกมาก เป็นช่วงวินาทีที่มีการชี้เป็นชี้ตายต่อความเป็นอยู่ของดาวเทียมนะครับ ว่าจะรอดหรือไม่รอด และความสำเร็จของโครงการเลยทีเดียว ขณะขนส่งดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศ ดาวเทียมก็จะต้องเผชิญกับแรงทางกลมากมายอันมหาศาล ดังที่กล่าวไว้แล้วข้างต้นนะครับ ซึ่งสามารถจำแนกแรงออกเป็นสามประเภท ได้ดังนี้นะฮะ อันแรกก็คือในเรื่องของแรงกระทำแบบคงที่ หรือที่หลายคนรู้จักกันในเรื่องของแรง G นะฮะ ซึ่งมันเป็นแรงที่มาจากอัตราเร่งของจรวด ที่อาจสูงได้ถึง สี่ถึงห้า เท่าของความเร่งโน้มถ่วงโลกครับ แรงที่สองก็คือแรงกระทำแบบแปรผันนะฮะ เช่น แรงสั่นสะเทือนจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงของเครื่องยนต์จรวด แรงลมปะทะตัวจรวด ขณะเคลื่อนที่ผ่านชั้นบรรยากาศ และแรงสุดท้ายจะเป็นในเรื่องของแรงกระทำแบบเฉียบพลัน เช่นในเรื่องของการจุดระเบิดสลักยึดท่อนปลายจรวด ในระหว่างการแยกตัวนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วสามารถสร้างความเสียหายให้กับดาวเทียมที่ถูกติดตั้งบนจรวดได้ ดังนั้นเหล่าวิศวกรผู้ทำการออกแบบโครงสร้างดาวเทียม จะต้องคำนึงเสมอว่า ดาวเทียมที่พวกเขากำลังสร้างอยู่นั้น นอกจากจะต้องสามารถใช้งานได้ตามที่ออกแบบไว้แล้ว ยังจะต้องมีความแข็งแรงมากพอที่จะทนทานต่อแรงทางกลเหล่านี้ได้ โดยไม่ได้รับความเสียหายในระหว่างที่ปล่อยขึ้นสู่วงโคจรนั่นเองนะครับ เพราะนับตั้งแต่วินาทีที่เครื่องยนต์จรวดถูกจุดขึ้น ทีมวิศวกรจะไม่มีโอกาสที่จะทำการแก้ไขหรือซ่อมแซมดาวเทียมได้อีกต่อไป ยกเว้นบางภารกิจ เช่นกล้องโทรทัศน์ฮับเบิลนะฮะ ที่สามารถยังแก้ไขได้ คำถามต่อมาคือ แล้วทำอย่างไรล่ะ จึงจะมั่นใจว่าดาวเทียมที่จะสร้างขึ้นมา จะมีความแข็งแรงเพียงพอ และเดินทางขึ้นสู่อวกาศได้อย่างปลอดภัย คำตอบนั้นก็คือ เราจะต้องมีมาตรการอย่างน้อย สอง อย่าง ที่จะต้องดำเนินการควบคู่ไปกับการออกแบบและผลิตดาวเทียมนั่นเองครับ มาตรการที่หนึ่ง ทำการวิเคราะห์ความแข็งแรงของโครงสร้าง โดยใช้ซอฟต์แวร์ทำการวิเคราะห์แบบจำลองโครงสร้างดาวเทียม เพื่อทำการคำนวณหาตัวแปรที่บ่งชี้ถึงความแข็งแรง เช่น ค่า factor ความปลอดภัย โดยกระบวนการนี้นะครับ จะดำเนินการควบคู่ไปกับการออกแบบโครงสร้างดาวเทียม จนกว่าจะมั่นใจว่าโครงสร้างที่เราได้ออกแบบมานั้น มีค่า factor ความปลอดภัยที่เพียงพอ ก่อนที่จะส่งแบบไปผลิตจริงนะครับ มาตรการที่สอง เพื่อเพิ่มความมั่นใจขึ้นไปอีกขั้น หลังจากที่โครงสร้างดาวเทียมได้ถูกผลิตและประกอบเสร็จแล้ว ตัวดาวเทียมเองนะฮะ ก็จะถูกส่งไปทดสอบ Environment Test นะครับ ที่จำลองแรงทางกล โดยดาวเทียมจะเผชิญในระหว่างการส่งขึ้นสู่อวกาศ เพื่อพิสูจน์ว่ามันจะสามารถทนทานต่อภารกรรมเหล่านี้ โดยไม่เกิดความเสียหายได้หรือไม่ ตัวอย่างเช่น ถ้าวิศวกรทราบอยู่แล้วว่า ในระหว่างที่ส่งดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศนั้น จะมีแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้น ดังนั้น วิศวกรก็จะทำการพิสูจน์ตั้งแต่บนพื้นโลก ด้วยการนำโครงสร้างดาวเทียมไปทดสอบด้วยการเขย่าบนเครื่องกำเนิดการสั่นสะเทือน ด้วยความรุนแรงที่มีความใกล้เคียงกับของจริงนะฮะ หรืออาจจะมากกว่าในระดับที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจริงได้ โดยภายหลังจากการทดสอบเสร็จสิ้น จะมีการตรวจสอบด้วยสายตาด้วยอีกครั้งนะครับ เพื่อมีการเปรียบเทียบกราฟการตอบสนองของโครงสร้างก่อนและหลังทดสอบ รวมถึงจะมีการทดสอบฟังก์ชันการทำงานของดาวเทียม หากผลลัพธ์ออกมาเป็นปกติ ไม่มีส่วนใดของโครงสร้างเกิดความเสียหาย ก็ทำให้เรามั่นใจได้ว่า ตัวดาวเทียมเองจะมีความแข็งแรง ที่จะต้านทานแรงสั่นสะเทือนของจรวดขนส่งได้ครับ อย่างไรก็ตามนะฮะ หากมีความผิดปกติหรือเกิดความเสียหายขึ้นในระหว่างการทดสอบ วิศวกรก็ยังสามารถที่จะทำการสืบสวนหาสาเหตุ และทำการแก้ไข รวมถึงนำมาทดสอบใหม่จนกว่าจะได้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจ ก่อนที่จะมีการส่งมอบดาวเทียมไปประกอบบนตัวจรวด เพื่อทำการส่งขึ้นสู่อวกาศต่อไป และนี่เป็นเพียงเบื้องหลังส่วนหนึ่งของเหล่าวิศวกร GISTDA ที่จะช่วยให้ทุกคนมั่นใจได้ว่า การลงทุนลงแรงเป็นระยะเวลาแรมปีในโครงการดาวเทียมนั้น จะได้ใช้ประโยชน์อย่างแท้จริงและไม่สูญเปล่า เพียงเพราะมันไม่แข็งแรงพอและพังเสียหายก่อนที่จะมีการเริ่มใช้งานจริง และนี่ก็คือ SPACEBAR by GISTDA ประจำวันนี้ครับ ฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง YouTube และทุกที่ที่คุณฟังพอดแคสต์ อย่าลืมนะครับ เรื่องราวจากอวกาศจะไม่เป็นเรื่องไกลตัวอีกต่อไป